สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับหน้าตู้นะครับผมโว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 ม <laughs> ไร้ซึ่งการรอคอยนะครับ ในที่สุดไฟเนสเล่ฟลูแพนแลม สายลำธารเน้นๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ก็มาแล้ว โคตรดีใจ ตอนแรกนึกว่าจะได้พรุ่งนี้แล้วนะครับทุกคน ไม่มีการ unbox แรงสิ้น เพราะผม unbox มาแล้ว ทดลองแกะเรียบร้อย แต่ยังไม่ทดลองเปิดนะครับ เพราะว่าหัวปลั๊กมันต้องใช้เป็นหัวปลั๊กจีนนะครับ ซึ่งหัวปลั๊กจีนผมมันอยู่ที่บ้านนะครับ ตอนแรกจะเปิดโชว์คนที่ทำงานซะหน่อย <laughs> นะครับ ผม unbox เรียบร้อยแล้วนะ มาอย่างรวดเร็วเลยดีกว่า อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน นี่ก็มีปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กจีนแบบนี้นะครับ มันก็เลยใส่ไม่ได้ไง ก็เลยไม่รู้จะเสียบตรงไหนดี แต่ผมมีหัวแปลงนะครับ เดี๋ยวจะซื้อดีๆมาซะหน่อย เพราะว่าวัตต์เยอะอยู่เนี้ยก็เสียบได้ ก็ไปเสียบเตาต่อนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์แขวนนะ ยังไม่เคยลองเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองพร้อมกันนะครับ ก็เป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ถ้าตามสเปคมันตามกล่องเลยนะ ก็เป็นรุ่นนี้เลย เอส จี หนึ่งพัน ยู วาย ดี นะครับ มาพร้อมขา ขา สามสิบ เซนนะครับผม ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะพอใจหรือเปล่า ตอนแรกกะจะซื้อขา ห้าสิบสี่ เซนนะ แต่กลัวมันสูงเกินแล้วมันโยงเหยงโยงเหยง แต่พอมาคิดอีกทีนะครับ เหมือน ห้าสิบสี่ เซนจะดีกว่าเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามาทดลองกันก่อนดีกว่านะครับ อันนั้นมันเรื่องภายหน้านะครับ มาเรื่องตอนนี้ดีกว่า อื้อหือ ดู โอ้โห ตอนแรกที่ผมเห็นน่ะ ผมนึกว่า <laughs> เลนนี่แม่งแบบลูกแก้ว ใครเอาลูกแก้วมายัดใส่ให้เล่นวะ นะครับ มันเป็นเลนลูกแก้ว เลนแบบ เอ่อ เลน เลนโฟกัสแสงอะ มันเป็นเลนกระจายแสงให้นะ ไอ้พอพวกนี้เม็ดสี เม็ดไฟมันอยู่ในแล้วมันก็จะไอ้พวกลูกไอ้แก้วนี้มันจะสั้นเว้ายาวนูนนะครับ <laughs> พูดไปงั้นแหละนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยที่เรียนนะครับ โอเค มาแล้ว เปิดก่อนเลยนะทุกคน เปิดไฟก่อนเลยว่าเทสก่อนว่ามันดีไม่ดี ถ้ามันไม่ติดนี่จะฮาเลยนะ นะ จริงๆ นี่วิธีต่อนะครับ เราก็เอาอะแดปเตอร์ แปลงไฟนะ เพราะมันไอไฟพวกนี้มันกำลังวัตต์เยอะ ต้องใช้อะแดปเตอร์ในการแปลงนะครับ อ่ะ ให้มาดูกำลังไฟหน่อยนะผมนี่ก็ พอเห็นไหม เห็นไหม นี่พอเห็นอยู่นะครับ Input ไฟบ้านนะครับผม ออกเป็น Output สามสิบหก วัตต์ สามสิบหก โวลต์นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ แค่อะแดปเตอร์นะครับผม อะแดปเตอร์เขามีให้มาเลยนะครับ ก็ดีนะครับ เสียบไปเลยนี่วิธีเสียบก็เหมือนเหมือนค่ายชีลอสนะ ที่เขามีอะแดปเตอร์เสียบแล้วหมุนอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็ดีนะครับ แน่นหนาดี แล้วก็ต่อกับไอ้ปลั๊กของเขานะครับ ต่อไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะเหลือหัวจีน อย่าลืมนะครับ ไปซื้อหัวนี้มา <laughs> มารอเลย ไม่งั้นลงแดงแน่นะครับ แล้วเราก็ต่อปลั๊กดู ผมมีปลั๊กอยู่พอดีนะครับ ปิดไฟก่อน โอเค มาเลย มันจะมันจะติดเลยปะวะ เปิดเลยทุกคน
欢迎使用水族时光助手，用小白小偷代替我。
อุ้ย มันพูดได้เดี๋ยววะ โอ้ยมันแสบตาอย่างเงี้ย โอ้โหทุกคน อะไรวะเนี่ย อันนี้ผมว่า อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันร้อยยี่สิบหรือยังนะ แต่ผมว่าไม่น่า โอ้ยมัน มันสว่างขึ้นเรื่อยๆว่ะ โอ้โห นี่บ้านผมสว่างเลยเว้ย ดูดิ โอ้โหคือมองนี่แสบตาเลยนะครับ โอเค เป็นอันว่าใช้ได้นะ ดูความสว่าง โหรับรู้ถึงความร้อนมันเลยทุกคน คือรู้เลยนะ ถ้าห่าง ถ้าอยู่ระยะแบบสัก ยี่สิบเซนเนี่ย สิบห้าเซนเนี่ยนะครับ รับรู้ชัดเลยอะ ชัดเลยอะ คือถ้าใครอยู่ในห้องแบบอากาศไม่ถ่ายเทนี่คือห้องร้อนได้อะผมบอกเลย อ่า ตรงนี้ ตรงนี้เริ่มไม่ร้อนนะ ประมาณห่างระยะห่างประมาณ ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะทุกคน ประมาณห้าสิบ สี่สิบเซนแล้วกันนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ โอเค โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาถอดก่อนแล้ว โอเค ถอดเลย เรามาประกอบก่อนแล้วกันนะทุกคน เรามาประกอบด้วยกันเลยดีกว่า มาลองผิดลองถูกพร้อมกันเลย ไม่มีการตัดอะไรทั้งนั้น โอเค วิธีการต่อขามันไม่ยากนะทุกคน ขามันเป็นแบบนี้นะครับ มันมี มันมีน็อตสองตัวนี้ให้ ให้ใส่กับตู้นะครับ ตัวนี้มันรองรับ สิบถึงสิบห้า มิลที่ผมจำได้ แล้วตัวนี้ก็สไลด์ได้ มันเป็นร่องสไลด์ เผื่ออยากได้ต่ำกว่านี้หน่อยครับ เผื่อตู้ใครแบบ ยี่สิบสี่ นิ้วอะไรเงี้ยนะ อ้าว อุตส่าห์ใส่ตั้งนานนะ มาเทสให้ดูเนี่ยเบี้ยวเลย โอเค วันนี้นะครับ โอเค ตั้งให้ตรงๆหน่อย ส่วนตรงนี้น่าจะที่เก็บสาย ตอนแรกผมงมตั้งนานนะว่ามันเอามาให้ทำไมวะ แต่พอดูไปดูมามันน่าจะเป็นที่เก็บสายนะครับ อ่า ประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ประกอบยังไงก็ไม่รู้ ประกอบยังไง <laughs> มันควรที่จะเป็น แบบไหนวะ เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะทุกคนในที่สุดนะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มาประกอบไปดู เพราะว่ามันงงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับเรียบร้อยได้เรียบร้อยแล้ว แน่นหนานะครับผมอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังกับทีละอันแล้วกัน <laughs> เผื่อใคร ซื้อไปแล้วงงนะครับประกอบยังไง จริงๆแล้วมีคู่มือมาแล้วทุกคน มันเป็นมีสองชิ้นตรงนี้นะครับ มันมีชิ้นหลักนะครับกับชิ้น ตัวตัวตัว L เนี่ยเรียกผมเรียกเป็นตัว L เลยกันนะครับผม ตัว L เนี่ยครับมาให้ให้มาอย่างนี้นะครับแบบเนี้ยให้มาแบบเนี้ยนะครับตามคู่มือเลยนะครับคู่มือเขาบอกไงก็ทำงั้นเลยนะครับนี่ นะครับให้เป็นตัว L อย่างเงี้ยนะครับให้ทำมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็ล็อกน็อตสองตัวนี้กับไฟก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมร้อยไอ้นี่ก่อนนะ เอานี้ผ่านรูก่อน เนี่ยผ่านรูนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรื้อใหม่หมดอะ <laughs> นะครับเพราะเราจะได้ซ่อนสายนะครับผม แล้วพอล็อกอันนี้เสร็จนะอย่าเพิ่งล็อกนี้นะรูดให้สุดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ใช้หกเหลี่ยมแทงไม่ได้นะครับผม ก็พอล็อกเสร็จปุ๊บเราก็ไปวัดว่าเราจะเอาความยาวความกว้างแบบเนี้ย ตู้เท่าไหร่กันนะครับผมแล้วเราก็ล็อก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 นี้เสร็จปุ๊บนะครับแล้วมันจะมีตัว stopper สี่อันนะครับ เราเราก็ไขไปตัวเล็กๆนะไม่ต้องตอนแรกผมก็สงสัยนะว่ามันจะไปยัดตรงไหนวะอ๋อมันไปยัดให้มันหยุดให้มันมั่นคงกว่าเดิมนะครับก็สี่รู นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ก็ซ่อนสายด้านหลังก็ ประมาณนี้นะไม่ยากเท่าไหร่ถ้าทำตามคู่มือนะครับอาจจะงงๆช่วงแรกนะครับผมโอเคเรามาติดตั้งเลยดีกว่าผมใส่แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะครับทุกคนดูแบบ มันก็ไม่ได้เตี้ยไปเนาะมันพอดูผ่านกล้องมันก็ไม่ได้เตี้ยไปนะถ้าดูหน้าหลักจริง อาจจะเตี้ยไปหน่อยไม่รู้อ่ะอ่ะรอลองดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนี่ผมยังไม่เปิดเลยนะเนี่ย เราจะได้ดูพร้อมกันนะครับทุกคน อ่าผมตั้งกล้องตรงๆก่อน ไฟมันเอียงขวาไปหน่อยนะเดี๋ยวผมค่อยปรับไปด้านซ้ายหน่อย นะครับ เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง <laughs> ตื่นเต้นเว้ย อ่าโอเคตรงละ โยกไปโยกมาหนึ่งอ่าทุกคนเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ทุกคนดูพร้อมกันนะแบบไม่ปรับแสง นี่คือ first impression นะครับ ถอดไฟ อุ้ย
欢迎使用水幕时光助手，用小白小白坏结果。
อ่าเห็นไหมว่าแล้ว <laughs> ไอ้ตรงนี้มันเป็น มืดแน่นอนนะครับแต่ผมว่ามันก็ไม่เลวขนาดนั้นนะ อาจจะต้องเอานี้เข้าไปหน่อยนะครับเลยมานิดนึง ร้อนนิดนึงมีความร้อนอยู่ นะครับก็ไม่ได้แย่นะ แต่อยากให้สูงกว่านี้ นะครับ เดี๋ยวผมปรับดูเดี๋ยวผมปรับดู โทรมาแป๊บนึงทุกคน เรียบร้อยทุกคนผมแม่งทำอะไรแปลกๆแล้วทุกคนผมมีตัวเสริมของขาตั้งนะครับ ก็เลย ทดลองเสริมนะแอบเสียวแอบเสียวมากๆนะครับเพราะว่า มันหนักหัว ค่อนข้างนิดนึงเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวว่ากันนะ เดี๋ยวว่ากัน แต่อยากรู้ไงว่ามันจะสว่างมากขึ้นได้เปล่า มันก็จริงอะ มันก็สว่างได้ขึ้น มันก็ถึงหินก้อนนี้นะครับ ที่จริงแล้วมันน่าจะสูงประมาณเนี้ย ผมว่ากำลังดี อาจจะได้ช็อปขา อาจจะได้ช็อปขาขายาวเพิ่มแน่นอนเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่เลยนะครับผม นะ โอกาสช็อปนี่เยอะมาก <laughs> โอเคครับ ไม่งั้นอาจจะใช้นี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เป็นไงทุกคน โอ้โห ดู โอ้โห บ้านผมมีพายน้ำแล้ว นะครับ นี่ขนาดไม่มีแอปนะ เป็นไง สวยขึ้นไหม อาจจะแบบไม่ได้เห็น เห็นข้อต่าง เออ ไฟมันก็สวยขึ้นว่ะ พอเอากล้องมาส่องนะครับ แต่มันก็ เราเห็น เราได้เห็นเงาปลาด้วยเห็นไหม เออ ปกติเห็นปะวะ ไม่เคยสังเกตเลยนะครับ ความร้อนก็มีนะครับทุกคน แต่ก็ไม่ได้เยอะนะ ไม่ ไม่เยอะเลยแหละนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราลอง ลองปรับในแอปนะ ตะกี้ในแอปเขานี่บอกด้วยนะว่าเปิดแล้วต้องรีบเชื่อมต่อกับแอปนะครับ อ่ะ ลองดู ลองดูผมขอลองแป๊บหนึ่งอ่ะร้อย ผมกำลังดีไว้อยู่นะครับ มีทั้งอังกฤษทั้งจีนเลยนะ อ่ะ มาแล้วทุกคน ลอง ลองปิดเปิดดิ อ่ะ ปิด อ้าว อ๋อ แมนนวล อันนี้ เอ้ย อ้าว เฮ้ย สีเปลี่ยนว่ะ ลอง ลอง ลองกับสดๆ มีสาม มันมีสามสี่โหมดนะทุกคน อันนี้โหมด steam นี่โหมด steam เหรอเนี่ย อ๋อ มันมีเพิ่มวัตต์ได้ อ่า ลองเลย เพิ่ม เออ เอาเราลองเพิ่มทีละขั้นเดี๋ยวทุกคน เวลหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวผมบอกไว้ เวลสอง สิบวัตต์นะครับ นี่คือสิบห้าวัตต์ เหมือนไฟ เอส สาม Pro ยี่สิบวัตต์ ยี่สิบห้า สามสิบ โทนสีมันก็เริ่มเปลี่ยนนะ สี่สิบนะครับ สี่ห้า ห้าสิบ ห้าห้านะครับ หกสิบ หกห้า เจ็ดสิบ เจ็ดห้า แปดสิบ แปดห้า เก้าสิบ ตอนนี้ทะลุขีดจำกัดของดวงคนอื่นไปแล้วนะครับผม เก้าห้านะ หนึ่งร้อย อ๋อ โหมดนี้ได้หนึ่งร้อยนะครับผม ก็สว่าง เอ้ย โอ้โห พายน้ำนี่เปลี่ยนเลย ชัดเลยนะครับ ก็สว่างนะครับ สว่างเลยแหละนะครับ สว่างแบบ มันต้องเหมือนตู้นี้มันต้องอยู่สักมุมหนึ่งของบ้านนะเออไฟมันก็แปลกดี โอเคครับ แล้วลองโหมดพาลูดาเลียมนะครับ เป็นน่าจะเป็นโหมดมาชื้นหรือเปล่านะอ่าลองเอาลองแบบร้อยร้อยวัตต์ไปเลยนะครับ นี่คือหนึ่งร้อยวัตต์ อันนี้คือเวลหนึ่งก็จะประมาณนี้ เวลหนึ่งก็สบายตาดีเนาะเออห้าวัตต์นี่นะ อาจจะเปิดไว้ตอนดูได้เลยนะเนี่ยห้าวัตต์ไม่ได้กินเยอะนะครับสิบห้าวัตต์นะครับ เฮ้ยสิบห้าวัตต์มันก็เหมือนอีกโทนนะครับยี่สิบวัตต์สี่สิบวัตต์นะครับผมเจ็ดสิบห้าวัตต์นะ ก็อีกโทนหนึ่งนะครับแปดสิบวัตต์เอาไปอเมซอนบ้างทุกคนอเมซอนเวลหนึ่งนะเอ้ยอเมซอนนี่น้ำเหลืองเว้ย เหมือนแบบใส่ใบหูกวางอย่างนี้เลยนะอ่าเวลหนึ่งเป็นงี้นะครับไวเวลหนึ่งก็สวย เวลสี่สิบนะครับสี่สิบวัตต์ปลานี่งงมาแล้ว อะไรวะเนี่ยแปดสิบวัตต์นะครับแปดสิบวัตต์นี่โคตรจ้าเลยร้อยวัตต์มีตาแตกอ่ะ <laughs> มีปลา มีตาแตกอ่ะอ่ะเราไปโหมดไอ้นี่ทุกคน โหมดทำตะไคร้ แอล จี นะครับ โอ้โห ตะไคร่มา เปิดทีตะไคร่มาเลยนะครับ อันนี้ห้าวัตต์นะครับ มันออกแนวม่วงๆเนอะทำตะไคร่นะครับสิบสองวัตต์นะ เอ้ยหกสิบวัตต์นะครับแปดสิบวัตต์เก้าสิบนะครับหนึ่งร้อยวัตต์อืมนี่คือหนึ่งร้อยวัตต์แล้วทุกคน มันปรับได้ด้วยนะทุกคน มันมีแบบ nature อันนี้คือโหมดอะไร โหมดพระจันทร์เหรอ เออ มันคือโหมดพระจันทร์เว้ยทุกคน อันนี้เป็นโหมดพระอาทิตย์ตก โหมด เอช ซี อาร์ ไอ โหมดสีขาวหุ้ยโหมดสีขาวนี่เท่เหมือนกันนะเนี่ย โหมดสีขาวนี่มันเหมือนแบบ เอส สาม Pro ที่สุดละ คุ้นกับตาสุดละนะครับผม อ่ะ เราไปโหมดนี้ต่อ โหมดอะไรไม่รู้ N N H อะไรอย่าง Red Flame อุ้ย Red Flame สวยว่ะ โหมดไฟอ่ะทุกคน เฮ้ย สวยว่ะ ปลาตื่นตื่นไปเสียวปลาไม่ตกว่ะ ไม่ <laughs> มีอะไรปิดด้วย อ่ะร้อยวัตต์ไปเลย อุ้ย Red Flame สวยดีว่ะทุกคน อ่ะ ยาวๆ run ยาวๆเลยคลิปนี้ Lake Blue นะครับ Lake Blue ก็สวยว่ะ สวยทุกสีเลยวะเนี่ย Lake Blue นี่แบบออกแนวแบบสบายตามากเลยนะครับ ออกแนวแบบสีน้ำเงินอมเขียวอมเหลืองนะครับ สีแดงจะน้อยหน่อยนะครับ โอ้โหพายน้ำลั่นเลยนี่พายน้ำลั่น ลั่นจัด ดูดิ นี่คือไฟบ้านผมสว่างนะไม่เห็นนั่นนะต้องต้องปิดไฟทุกทุกดวงก่อน แต่ดูดูแค่ตัวนี้ก็น่าจะรู้นะพายน้ำลั่นจัดเลยนะ ถ้าเป็น Red Flame มันแบบมันไม่ได้ลั่นขนาดนั้นนี่ลั่นจัดเลยนะ อ่ะ เป็น purple นะฮะ เป็นเหมือนแบบ เป็นคลื่น โอ้โห คลื่นแม่งเจ๋งว่ะ อันนี้ไม่ได้มาขายของนะเนี่ย <laughs> เหมือนมาขายของเลยว่ะ เฮ้ย แต่มันสวยจริงอะทุกคน อ่ะดูตามตู้ผมไปเลยกัน ดูใกล้ๆหน่อยกัน อ่ะเจ็ดสิบนะครับ แต่เปิดสุดให้ดู อันนี้ยี่สิบวัตต์ก็จะประมาณนี้ครับ ดูเต็มเดียวโอ้แต่แต่ขอบกระจกนี่ฟ้ามากเลยนะ พอ อ่ะ โหมด blue นะครับ blue เหมือนเราอยู่กลางทะเลเลย อ่า เป็นไง โหมด blue นี่แบบ มองกันนานไม่ได้นะ <laughs> แสงสีฟ้านี่แยงเข้ามาในตาเลย โหมด blue อารมณ์แบบโหมด moon เลยนะโอ้โหฟ้าจัดเลยเนี่ย เฮ้ย เหมือนอยู่ เอาจริงนะเปิดโหมดนี้นะทุกคน เหมือนผมเลี้ยงปลาทะเลอ่ะ เออ มันเป็นเหมือนโหมดไฟปลาทะเลเลยเนาะ โหมดนี้ โอเค อ่ะ เราลองไป custom ดูนะทุกคน อ่ะ custom อ๋อ มันเปิด มันจับสายไฟได้ อ่ะ ลองเปิดเร่งสีแดงหน่อย อ่ะ มันเร่ง มันเร่งได้ไม่ ไม่หมด มัน มัน มันฟ้องว่า อ๋อ มันไม่สามารถเร่งได้ทั้งหมดนะครับ อ๋อ ที่จริงเรา custom ได้นะ เราอยากได้สีไหนเราค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับเป็น unique ของตัวเองได้เลยนะ เออ เฟี้ยวดีว่ะ แล้วเราก็ save ได้นะคนอย่างเช่นนะผม save save preset หนึ่งกัน อ่า ได้ละ โอ้ ปรับงี้ได้เลย แล้วแต่อารมณ์ โอเค เข้าใจละ อ่า เราให้โหมดต่อ เอ้า run ยาวๆเลยกัน วันนี้ โหมด spot นะครับ โหมด spot เอาเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวเราลองขอเปลี่ยนไฟหลักก่อน นะ ไฟหลักขอเป็น Purple แล้วกัน Purple มันดูสบายตาดีนะครับ อ่า เป็น เป็นโหมดไฟหลัก เป็นไฟ spot นะ โหมดไฟ spot คืออะไร เราไป เราไปเล่นอันแรกก่อน อะไรวะ อ๋อ มันคือโหมดไฟสีฟ้าสีเหลืองนี่เว้ยทุกคน ดูพื้นผม คือไอ้ไฟตรงกลางเนี่ย เห็นปะวะ เนี่ย เออ มันเปิดมานะ แสดงว่าผมก็ต้อง เห็นไหมมันจะมีสี โอ้โห ดูข้างบนดิ มันเดือดเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวเราต้องปรับไฟแท้มันออกก่อน นี่ มันต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นะ มันต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไฟสปอตน่าจะแรงไปตรงนี้ เจ็ดสิบ สิบเจ็ดวัตต์เลย <laughs> โอ้โห เอาเราเบาลงหน่อย อ่า อ่ะเบาลงแล้ว คือเบาลงไหมมันจะมีสีแบบชวาลงเงี้ย อ่า ลองสักครึ่งหนึ่ง อ่า ครึ่งหนึ่งผมว่ากำลังดีนะ จริงๆแล้ว ปิดโหมด light ไปเลยได้ไหม อ่า ปิดโหมด light ปิดยังวะ อ่า ลองเดี๋ยวเร่งให้ส่วนปิดโหมด light เออ ปิดโหมด light มันปิดยังไงวะ <laughs> อ่ะ หรือว่ามันต้องมันหลีได้อย่างเดียวเนาะ อาจจะปิดโหมด light ไม่ไม่ได้สุดนะครับ อืม นี่เห็นไหม มันจะสีฟ้าๆอย่างนี้เลย spot นะ มันมีแบบนี้ด้วยตรงกลาง ไม่รู้คืออะไร ลองปรับดู มันคืออีหยัง มันคืออะไรวะ Opposite เอ็ม แอล คือตรงข้ามสักอย่าง ช่างมัน อ่ะ เปิดนี่ดู อ่า นี่ spot เห็นไหม อันนี้ก็อีกอันนึงเลยนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรจริง ต้องลองไปเล่นดูนะครับ แต่ผมมันสวยดีนะ ผมว่าปรับ ผมว่าปรับให้มันเบาๆสุดอะแล้วปลด เปิด spot สัก เปิด spot สักสามอะกำลังดีนะ เนี่ย โคตรสวยนะครับ โอเค ปิดไปก่อน อ่ะ เราไปโหมด ambient ambient นะครับ ambient นี่คือมันเป็นสีฟ้าด้านบนนะทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวผมลองบิลีดูเห็นไหม เป็นโหมดแบบ เพิ่มสีฟ้านะครับ สามวัตต์ เป็นนะ เข้าไปใกล้เลยดิมองเห็นเลย โอเค อ่าอ่ะ มันก็มีประมาณนี้ทุกคน งง แล้วก็มีสเกจจูด้วยเป็นภาษาอังกฤษละนะครับ ตั้งเวลาเปิดและปิดได้ แล้วก็มี เอ้า มันมีแบบโหมดใหม่ด้วยเว้ย อัปเดตมาแล้ววะ อ่า แท้งเรานะครับ ขอซ่อมได้นะครับ แท้งเราเท่าไหร่ อันนี้ผมว่าได้กว้างยาวสูงแหละ อ่า เรากว้าง เรายาวร้อยยี่สิบนะครับ กว้าง อันนี้มันฉาง ผมจำได้ ภาษาจีนฉาง กว้าง สามสิบ แล้วก็ความสูงนะครับ เกา สามสิบ เขาซ่อมเรียบร้อย แล้วไงต่อวะ อ่า เราตอนนี้เราเด้งไปที่ร้อยสามสิบแล้ว นี่เหมือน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 เป็นการตั้งค่าทุกคน Present Mode อ่ะไม่เป็นไร Configuration Mason นะครับ แอล จี โหมด แอล จี อยากลองเปิดดูไหมนะ แอล จี มันจะ แอล จี จริงหรือเปล่าวะ โหมดสาหร่ายบอกเงี้ย แต่ไม่ค่อยสวยอะไรเนาะ อาจจะแบบต้องลองใช้สักอาทิตย์หนึ่งอย่ารู้ มีสั่งการด้วยเสียงด้วยนะ อ่ะเราลองสั่งการนะ เฮ้ยมันสั่งการด้วยวะ <laughs> ใครตึง อ่ะใครมันใครอยู่แล้วนี่วะกวนตึง เงียบเลยวะหรือมันต้องเรียกแบบ เฮ้ยแชทเฮ้ย Google อะไรอย่างงี้ก่อนนะ เออผมเดี๋ยวค่อยผมเดี๋ยววันหน้าผมค่อยเล่นแล้วกันนะ งงไปหมดแล้วนะครับ โอเค ทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลาจากไปกับ โหมดที่ผมน่าจะชอบที่สุดนะตอนนี้นะครับ ก็คือโหมดของ Purple นะครับ โอ้โห สบายตามากนะครับ ผมว่าเปิด ร้อยวัตต์อะแม่งแรงไปหน่อย ผมว่าสัก ผมว่าสักเจ็ดห้าเนี่ยกำลังสบายตานะครับกำลังดีอะนะครับกำลังแบบไม่ทรมานตานะนะนะ แล้วก็เปิดสปอตซะหน่อยนะครับ เปิดสปอตยิงมาหน่อย เนี่ยเนี่ยเปิดสปอตยิงมาหน่อยสักฟิวห้านะครับกำลังดีเนี่ยสวยเลยนะครับ เนี่ยพายน้ำสองสีนะมาดูใกล้ๆดีกว่า เห็นปลาชัดขึ้นด้วยนะครับ นี่และอีกอย่างคือไม่ค่อยสะท้อนผมแล้วนะโอ้โหเห็นไหมเห็นปลาชัดขึ้นยังเห็นได้ชัดนะครับผม อืม นะครับ ตรงนี้เสียดายนะครับ มันมืดไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรา เลียนแบบธรรมชาติเลยกัน <laughs> มีทั้งสว่างและมืดแล้วกันนะครับ นี่ ไง เจอไฟใหม่แล้วเป็นไงบ้างหนุ่มๆ ไม่สนใจนะ กินตะไคร่อย่างเดียวเลย นะครับ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวลาไปก่อนดีกว่า โห คลิปนี้นี่ยาวๆนะครับ โอเคผม สวัสดีครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจไฟตัวนี้นะ มันมีหลายแบบเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะ ถ้าใครสนใจนะครับ เออผมก็ เอาพูดตรงๆนะครับ ผมก็จำหน่ายด้วยละกันนะครับผม แต่อาจจะเป็น pre-order ละกันนะครับ รอก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ แต่ส่วนมากแล้วประมาณ เจ็ด วันนะครับ เจ็ดแปด วันก็ได้กันแล้วนะครับผม ก็สั่งผมได้ สั่งผ่านผมได้นะครับผม ก็แล้วทัก ไลน์ ไอ ดี มาเดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ให้แล้วกันนะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวไปที่คุยกันตรงนั้นแล้วกันนะครับทุกคน โอเคผม เดี๋ยวลาไปก่อนดีกว่า สวัสดีครับ หรือถ้าใครชอบไฟตัวเล็ก ก็ได้นะครับ เอส สาม Pro ใช้กับ ยี่สิบสี่ นิ้วกำลังดี ผมว่าไฟตัวนี้ผมคิดว่าใช้ได้เหมือนกันแต่แรง แรงนะครับ อาจจะต้องลดเหลือสัก หกสิบ วัตต์อะไรประมาณนี้กำลังดีนะครับผม แต่ตอนนี้ผมตู้ใหญ่ไง ผมก็เลยเอาแบบล้นๆมาก่อนเลย <laughs> โอเคผม ลาไปก่อนดีกว่า สวัสดีครับ